สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆแฟนคลับชาวไทยทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อ่าแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้พวกเรามาตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากเชียร์และติดตามพวกเราตลอดไปนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พรพันธ์เกิดป่านะคะ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ตอนนี้สังกัด ไอ บี เค Outdoor นะคะ ที่เกาหลีนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ แล้วก็ Happy New Year ชาวต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะ ยังไงก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แฟนคลับวอลเลย์บอลแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามชมและเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ในซีซั่นปีข้างหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไง ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ โมเมธนชาสุขสดนะคะ สังกัดไฮพาร์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ให้พวกเราวอลเลย์บอลหญิงไทย แล้วก็ สมาคมวอลเลย์บอลมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอให้ปีปีใหม่นี้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเราตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี หกเจ็ด นะคะ ก็ขอให้แฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนมีความสุขมากๆ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเชียร์ทีมชาติไทย เชียร์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกและทุกๆแมตช์ที่มีการแข่งขันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมกฤษดาสวัยครับก็เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกคนครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ หนูก็เป็นตัวแทนของทีมวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขค่ะ
ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีปีใหม่คร
สวัสดีปีใหม่ครับ
ับ ขอให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ที่รักที่ดูแลวอลเลย์บอล ที่ชมติดตามชมวอลเลย์บอลนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่นะครับ แล้วก็ติดตามเชียร์ติดตามชมพวก พวกเรานะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลตลอดปีใหม่ด้วยครับสวัสดีครับ